ครับ
ครับเจตนาเขาเนี่ยต้องการให้เข้าใจว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย 2-3 คนเนี่ยเป็นคนนำข้อสอบออกมาช่วยนะฮะในการสอบเข้า C3 และที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าเขาต้องการจะทำลายให้เห็นเป็นว่าตุลาการเหล่านี้เป็นคนที่ใช้ไม่ได้
ครับ
เป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม นะฮะ ทีนี้อาจารย์ถามว่าผมอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าคนที่ทำเนี่ยมันเป็นพวกขบวนการเดียวกันหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ประการที่หนึ่งผมตั้งข้อสังเกตว่า คุณพระสิทธิ์เป็นตัวเดินเรื่องทั้งหมดเลยใช่ไหมทุกคลิปเนี่ยคุณพระสิทธิ์เป็นคนเดินเรื่องคลิปชุดแรกก็ใช่
ครับ
คลิปชุดสองก็ใช่ เห็นไหมครับว่ากระบวนการนั้นมันเป็นกระบวนการเดียวกันเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
และขณะเดียวกัน เวลาถ่ายเนี่ยมันก็เป็นการแอบถ่ายแล้วก็ถ่ายในศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันด้วยใช่ไหม
ครับ
และอาจารย์จะคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการเดียวกันได้ยังไง
อ๋อและที่สำคัญที่สุดเนี่ยอาจารย์ครับ เวลาที่มีการแอบถ่ายต่างเวลาเนี่ยแต่เวลาเอามาปล่อยเนี่ย แปลกมากนะครับเอามาปล่อยในเวลาเดียวกันครับอาจารย์ครับ นี่น่าคิดมากเลย
แล้วที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น
ครับ
จตุพรพรหมพันธ์กับพร้อมพงษ์เนี่ยรู้ก่อนทุกที ว่ามันจะมีคลิปอะไรออกมา
ครับ
มันเป็นไปได้ยังไงจตุพรกับพร้อมพงษ์เนี่ยรู้ก่อนพอพูดเสร็จอีก2วันคลิปมาพูดเสร็จอีก2วันคลิปมา
มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
อย่างนี้ไม่ใช่กระบวนการเดียวกันเหรอ
นะฮะ มันมีข้อสังเกตนะอาจารย์ไอ้ขบวนการพวกนี้เหมือนสมัยหนึ่งอาจารย์เสแดงเนี่ยพูดบอกว่าจะมี M79 ลงที่พันธมิตร
พอพูดเสร็จคืนนั้นมาเลยตรงเป้งเลย
ตูม
และเป็นอยู่หลายทีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเวลาเขาขึ้นปราศัยบนเวทีนะเขาบอก
ครับ
ถ้าหากว่านปก.ตกใจ
ครับ
มันจะวิ่งเข้าห้าง
อันนี้
แล้วก็ไอ้ของซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่เอาจะเอาไอ้อะไรที่มันมีตรามีแบรนด์
เออ
นิชี่อะไรต่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยนะ
เออ
แล้วมันเกิดขึ้นจริงไหม
อ่ะก็เกิดขึ้นจริงครับ <laughs> หรือไม่งั้นก็บอกว่า จะเผาศาลากลาง และในที่สุดศาลากลางก็ไหม้จริงๆเหมือนกันนะครับอาจารย์
แล้วก็ขู่ด้วยว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกรุงเทพจะไฟลุกท่วม
โอ้โหมันก็ท่วมจริงๆครับ
ตกลงเอ๊ะคนพวกนี้นี่มันทำไมแม่นจังเลยมันพูดทีไรนะมันเกิดทุกที
ผมว่ามันเป็นขบวนการเดียวกันแน่นอนและไอ้คนที่ปล่อยคลิปใน YouTube ก็ใช้รหัสว่าโอ้ my god
3009
ครับ
โอ้ ตกลงโอ้ my god 3009 เป็นคนเอาคลิปขึ้นใน YouTube หมดเลย
ครับ
แล้วก็ไปปล่อยที่ฮ่องกง
ครับ
2 วันหลังจากที่นายพระสิทธิ์เดินทางหนีจากประเทศไทยไปฮ่องกง
ครับ
โอ้มันก็ยิ่งมองเห็นอะไรหลายอย่างใช่ไหมครับ
น่ะ ครับทีนี้น่าจะต้องมามองกันต่อไปอยากจะให้อาจารย์คลายปมด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะไอ้คนทำเนี่ยมันมีเจตนาอะไรอาจารย์ครับ
อาจารย์ต้องรู้ก่อนว่าคนที่ยื่นเรื่องที่จะให้มีการยุบพรรคประชาธิปัตย์ก็คือพรรคเพื่อไทย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไปยื่นกับกกต.กกต.ลังเลว่าเอ๊ะเรื่องนี้จะจำหน่ายคดีออกไหม
ครับ
จำได้ไหมว่า พวกเสื้อแดง ไปล้อมที่กกต.
อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์ชีวิตกกต.จะต้องถูกยุบจำได้ไหม
จำได้ครับ
แล้วถ้าหากว่าไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์เขาก็จะหาว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเล่นเป็นสองมาตรฐาน
ครับ ครับ
เขาพยายามจะสร้างความเชื่อให้คนเข้าใจว่าถ้ายื่นยุบพรรค ศาลต้องตัดสินยุบพรรคแน่นอน
ครับ
ตกลงถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีศาลใช่ไหม
ครับ
กกต.ตัดสินยื่นทีไรก็ยุบทุกทีใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอเป็นอย่างนั้นแล้วเขาดูท่าจะไม่ได้ผล
อืม
ก็เริ่มที่จะ มีคนเขาบอกรวมทั้งตุลาการอาจารย์จรัญก็บอกว่าเพราะตุลาการเนี่ยซื้อไม่ได้
ครับและตุลาการชุดนี้ไม่ใช่โสเภณี ขอก็ไม่ได้
ตกลงเมื่อซื้อไม่ได้ขอไม่ได้อาจารย์จำได้ไหมว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยถูกข่มขู่ระเบิดลงศาลรัฐธรรมนูญจำได้ไหม
ครับ
วางเพลิงก็เคยพยายามจะเผามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตกลง ไอ้การที่ระเบิดก็ดีวางจะเผาก็ดีหรือว่าจะพยายามลอบทำลายศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ประสบความสำเร็จ เพราะสิ่งที่จะประสบความสำเร็จสำหรับศาลได้เนี่ยก็คือการทำลายความน่าเชื่อถือเพราะศาลจะต้องมีความน่าเชื่อถือเหมือนกับพระ
อืม ครับ
เหมือนกับครูบาอาจารย์
ครับ
เพราะฉะนั้นหนทางในการทำลายความน่าเชื่อถือก็คือบอกว่าศาลนี้เนี่ยไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวนั่นก็เป็นกระบวนการในการทำลายศาล
ครับ คือมันก็เล่นทุกลูกอาจารย์ไม่ว่าจะเล่นด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์คาถาใต้ดินบนดินไอ้พวกนี้ทำลายหมด
ถูกต้อง
ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่า เฮ้ยพยายามกดดันทุกวิถีทางไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำลายได้ทุกเม็ดทุกดอกมันทำได้หมดเลยนะ
และถ้าเขาทำลายศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
สิ่งที่ผมเป็นห่วงอาจารย์บัญชัย
ครับ
มันจะลุกลามไปหาศาลอื่น เพราะชาวบ้านเนี่ย เขาแยกไม่ออกศาลคือศาลเขาแยกไม่ออก
โอ้ โอ
เพราะบอ้กศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าเชื่อถือ เขาก็จะลุกลามไปหาศาลอื่น
เขาจะลุกลามไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ตัดสินคดีของพวกนักการเมืองและทักษิณด้วยใช่ไหมอาจารย์
น่ากลัวไหมล่ะ
โอ
ถ้าไปถึงตรงนั้นเขาก็จะบอกว่าพวกศาลนี่กลั่นแกล้งสองมาตรฐาน
้ ยึดทรัพย์แล้วก็ที่ดินรัชดา
ที่ต้องติดคุก2 ปีก็เพราะถูกศาลกลั่นแกล้ง
ครับ โอ้ แล้วก็ ถึงขนาดว่าบรรดาลิ่วล้อบริวารของเขาเนี่ยเสนอให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญนะแม้แต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางท่านก็พูดเปรยๆออกมาว่ามีคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานักการเมือง
ผมได้ย
ต้องการที่จะให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญ
ินคุณจาตุรนต์เนี่ยเสนอว่าควรจะต้องยุบศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
และขณะเดียวกันเคยได้ยิน อภิวรรณไหม
โรมานอฟ
<laughs> เขาว่ายังไงนะ
เขาก็พูดในทำนองว่าแม่ มันควรจะต้องมีการเลือกตั้งศาลแล้ว
เพราะศาลนี้ไม่สัมพันธ์กับประชาชน
ใช่
เริ่มไปอย่างนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ก็ต่อไปว่าใครจะเป็นประธานศาลต่อไปใครจะเป็นประธานศาลนู้นศาลนี้ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรซะแล้ว
แต่อาจารย์ครับผมเองเนี่ยดูบ้านเมืองแล้วเนี่ยผมเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรายังมีหนึ่งเรื่องคอร์รัปชันเกิดขึ้น
ครับ
อาจารย์ก็เคยได้ยินบางกระทรวงที่มีปัญหาเรื่องคนเขานินทาเรื่องคอร์รัปชัน
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านเมืองนั้นมีการจาบจ้วงหมิ่นเหม่ว่าจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ องค์กรอิสระหรือศาลเที่ยวนี้ถูกเล่นงาน ทำลาย อาจารย์ครับผมละเป็นห่วง
ครับ
สมมุตินะบ้านเมืองใดก็ตามทหารเนี่ย ไม่น่าเชื่อถือทหารเหลวเป๋วไปหมดเลยความมั่นคงของประเทศไม่เกิดประเทศนั้นก็อยู่ไม่ได้
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันกระบวนการยุติธรรมและศาลถ้าถูกทำลายว่าไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนมองว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ผมคิดว่าบ้านเมืองนั้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ผมก็เกรงว่าถ้า เขาปั่นป่วนถึงขั้นนั้นผมละเกรงเหลือเกินว่ามันจะต้องมีการยึดอำนาจกันอีก
ทำไมอาจารย์มองไปถึงขนาดนั้น
ก็อาจาร
เพราะว่าเวลาที่เขายึดอำนาจเนี่ยมันมีสถานการณ์อย่างที่ว่าหรือยังไงครับ
ย์จำได้ไหมเล่าเมื่อ19 กันยา 2 ปีที่ผ่านมา3 ปีที่ผ่านมานั่นนะ
ครับ อ๋อ
จำ4เงื่อนไขได้ไหม
โอ้สี่เงื่อนไขเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าเป๊ะเลย
1เรื่องทุจริต
ครับ
2เรื่ององค์กรอิสระถูกแทรกแซง
ครับ
3เรื่องมินเมที่จะ
จาบจ้วงสถา
จาบจ้วงสถาบัน
สี่
4เรื่องความขัดแย้งจะนำมาสู่ความรุนแรง ตกลงน่ากลัวไหมอาจารย์
โอ้โหน่ากลัวนี่ครับเพราะเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันยังดำรงอยู่และถ้าเกิดศาลเนี่ยขาดความเชื่อถือถึงขนาดนี้แล้วเกิดความขัดแย้งซึ่งยังมีอยู่แล้ว น่ากลัวครับอาจารย์
น่ากลัวใช่ไหมครับ
ครับที่น่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะมันปล่อยออกมาแล้วเนี่ย ใครกันแน่ที่จะต้องรับผิดชอบ
อาจารย์ว่าต้องสอบไหมว่าคนทำคลิปต้องสอบไหมต้องเป็นคนรับผิดชอบในการคนทำคลิป
ครับ
นอกจากคนทำคลิปและใครอีก